เห็นพี่เมย์เล่าให้พี่เต้ยฟังว่าหนูแอบเข้าห้องเอกสารเพื่อไปดูว่าใบเกิดของหนูอะไรยังไงด้วยเหรอ
ใช่พี่
เล่าให้ฟังหน่อยในจุดเนี้ยตอนอายุเท่าไหร่
ตอนนั้นอยู่ประมาณมหนึ่งได้ หนูค่อนข้างดื้ออยู่ แต่ว่าดื้อของหนูคือเรื่องนี้เรื่องเดียวเลย เพราะหนูอะไปช่วยงานบนนั้นอะรู้ว่ามันมีเอกสารอยู่ตรงจุดนี้ของเด็กทั้งหอ หนูงัดห้องเอกสารแล้วก็เข้าไปดูประวัติแม่หนู
เจออะไรบ้างตรงนั้นอะ
มีรูปหนูตอนเด็ก แล้วก็เหมือนเป็นเอกสารคล้ายๆพิมพ์ดีดอะพี่พิมพ์มืออะแต่ตอนนั้นก็ยังอ่านไม่ค่อยคล่องก็เลยไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไร
อาๆ อืม
แล้วก็มีรูปบัตรประชาชนผู้หญิงคนนึง แต่ชื่อเหมือนในชุติบัตรใบเกิดหนูอะ
อาๆๆๆๆ
หนูเห็นรูปนั้นอะแต่มันไม่ชัดเพราะมันดำ
อ๋อ
ไม่รู้ว่ารูปร่างหน้าตาเป็นยังไงมองไม่เห็นนะพี่
แล้ววินาทีที่เห็นผู้หญิงคนนั้นแล้วรู้สึกยังไงเขาเป็นใคร
คิดว่าเป็นแม่เลย คิดว่าเป็นแม่หนูทันทีเลย หนูพยายามมองให้มันเห็นหน้าแม่อะพี่ พยายามมองให้มันเห็นว่ารูปร่างหน้าแม่หนูเป็นยังไง เหมือนหนูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพยายามถึงมากถึงมากที่สุดแล้วเราเห็นเค้าโครงไหม
เห็นแค่ข้างเดียว
เห็นข้างเดียวคือยังไง
อีกข้างหนึ่งมันดำ
อ๋อ แล้วหน้าตาแม่เป็นยังไงอะ
เห็น ผู้หญิงผมสั้นพี่
อ๋อเป็นผู้หญิงผมสั้น
มองจนแสบตาพี่ มองไม่ มองจนแบบ หนูอยากถ่ายรูปมากเลยพี่ แต่ช่วงนั้นโดนยึดโทรศัพท์ สุดเลยร้องไห้เลยพี่ พอเรา เริ่มคิดได้ปุ๊บ หนูก็เลยเริ่มที่จะทำงาน อยากได้ตังค์ตามหาแม่ หนูคิดว่ามันต้องใช้เงิน คิดอย่างเดียวว่าจะต้องเจอกันสักวันหนึ่ง คิดแค่นั้นเลยพี่
ตอนนี้ก็เลยกลายเป็นเป้าหมายในชีวิตของตัวเองไปแล้ว
ใช่ เป็นเป้าหมายเลยพี่ ต้องถึงจะเจอเขาได้แบบ เขาเสียไปแล้วหรือว่ายังมีชีวิตอยู่หนูรับได้หมดเลยตอนนี้ อยากเจอแม่
เรื่องนี้คือปมเดียวของหนู
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชมน่าติดตามมากๆใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบสามารถรับชมได้แล้วนะครับที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจันเอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับมีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจันหรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับส่วนใครที่อยากจะ ส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจันหรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณาก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลยฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า